เอาไปเถอะ
เออเป็นเชฟเป็นเชฟ
เอาไปเถอะ
เลยเชฟด้วยเชฟบะเชฟบะ
เชฟโบ
เชฟอะไรนะ เชฟโบ้
เชฟโบ โอ้ อ่ะ เลย
ตักกันนะ
โอ้
ปึ้ง
ยคนขึ้น
เอ้ยก่อนขึ้น
โอ้ยคนขึ้น
คุณไอชิครับตอนนี้คุณกำลังทำอะไรอยู่ครับ
โอ้ย
ผัดสุกี้ค่ะ
อุ้ย อยากลองดูกินครับ
เป็นสูตรที่
ป้าเป็นผู้ชายอ่ะป้าผู้ชาย
เป็นสูตรที่ ป๊าป๊าหนูผัดให้กินตั้งแต่เด็กค่ะ
ครับ
ทำให้คิดถึงป๊าป๊าที่จากไปแล้วและไม่
ครับ
หวนย้อนกลับมา
ครับครับครับ
เป็นเรื่องที่เศร้ามาก
ครับ
สุกี้มื้อนี้จะเป็นสุกี้ที่อร่อยมาก
ครั บ เอาน้ำมันหอยด้วย
ใส่ไปแล้ว ไม่มีรสดีแบบนี้ โอ้ยไม่ไฟเลยติดตูดหรือเปล่าชิ โอ้น้ำเยอะจังวะ
น้ำ
สุกี้ไม่มีวะชิ น้ำจิ้มสุกี้เราอยู่ไหนวะชิโอ้ยแม่ชอบเอาไปซ่อน แม่ซ่อนของพวกเราทุกอย่างเลยชิถูกป่ะ
ซ่อนไหน
ซ่อนของของพวกเราอ่ะ ที่พวกเราจะไว้ใช้กันอ่ะ ผัดต่อผัดต่อ ต่อไปเรื่อยๆอ้าวชิวไม่ฉุนไม่ฉุน
อาชิว อาชิว
น้ำเยอะไปไหม
เฮ้ย มีหญ้าหัวหลุด
ใส่ไข่ด้วย ต่อไข่มือเดียว
อ่ะ
ทำไมอ่ะ
นี่ ก็ระดับเชฟไง
มีหน้าถามอีกนะว่าทำไมก็อีกมือข้างอุ้มชี
ป้าเปลือกเปลือก
เฮ้ยเปลือกลง เพิ่มความอร่อย
ให้ไม่ได้ชี้ให้ไม่ได้ชี้แม่ต้องเคี้ยวเหมือนทรายกรุบๆ
แม่จะกินด้วยเหรอชิ แม่มาแจมพวกเราอีกแล้ว
ตัง งูตื่น
หมูตื่นเหรอ?